ครับวันนี้ มีแหวนกับเหรียญนะครับเหรียญแม่แตงนะครับแม่แตง1เหรียญนะครับ วัดไอ้ไข่นะครับไม่ใช่วัดที่อื่นนะครับ ของวัดไอ้ไข่เท่านั้นนะครับ เหรียญแม่แตงนี่มี1เหรียญนะครับ เหรียญปลกมะขามนี่มี4เหรียญ นะครับ ส่วน แหวนนะครับตอนนี้มี5วงนะครับ5วงมีลายมังกรนี่1วงนะครับขนาด18มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ นะครับลายมังกรนะครับ แล้วก็ข้างเป็นลายยันนะครับ มีขนาด18กับ19นะครับข้างลายยัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นลงยาเขียวนะครับลงยาเขียว ลงยาเขียวนี่มี2วงนะครับ มี18 2วงนะครับ มีเบอร์เดียวกันนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ